สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ
ผมบับเบิ้ลยิ่งรัก รักษ์สุวรรณนะครับ
ครับผมสวัสดีปีใหม่ครับผมจอนขจรยศโชคธนเศรษฐ์ครับ
เราก็เป็นตัวแทนทีมงานฟุตบอลไทยของ Main Stand แล้วก็บอลไทยสแตนนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสมาพูดคุยในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยทั้ง Main Stand เองแล้วก็เพจบอลไทยสแตนเองเนี่ยตลอดปีที่ผ่านมาก็ถือว่าได้รับความสนใจอย่างชื่นใจเลยทีเดียว
ครับ
นะฮะคอนเทนต์นี่มีเยอะแยะมากมาย
ในส่วนของวิดีโอคอนเทนต์เนี่ยก่อนหน้านี้นะฮะตั้งแต่ประมาณสักปี สองพันยี่สิบ เนี่ยไล่มาถึง สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ปีนี้ฮะ สองพันยี่สิบสอง เรามีการเปลี่ยนแปลงวิดีโอคอนเทนต์ค่อนข้างเยอะ เริ่มแรกเนี่ยเรามีรายการอ่า Beyond บอลไทยเป็นพอดแคสต์นะครับก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีก็เป็นผมเนี่ยแหละก็มานั่งพูดเล่าเรื่องอาจจะไม่ได้เหมือนกับว่าไม่ได้มีการปฏิสัมพันธ์มากนัก
ครับ
แต่ว่าปีนี้เนี่ยเรามีการไลฟ์ไลฟ์เราก็มีการนำพี่บับเบิ้ลพี่อุ๋ยอ้ายข้าวต่อหรือว่าแม็กเนี้ยเข้ามาช่วยในการไลฟ์แฟนของเราเนี่ยของรายการ
ครับ
Beyond บอลไทยเนี่ยก็ได้พูดคุยกันมากขึ้นในการไลฟ์ติดตามข่าวสารไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลลีกหรือว่าฟุตบอลระดับทีมชาติ
ครับ
อ่านอกจากนี้เราก็มีการเดินทางไปสัมภาษณ์บุคคลบุคลากรในวงการฟุตบอลไทยนะไปจนถึงคุณเนวินก็มีพี่โก้นะซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองแล้วก็ซึ่งได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีเป็นในส่วนของวิดีโอคอนเทนต์ในส่วนของ
อ่าครับ
Beyond บอลไทย
ครับ ในส่วนของผมดูแลรับผิดชอบเองนี่ก็ต้องบอกว่าปีที่ผ่านมานะครับเป็นการให้กำเนิดบอลไทยสแตนนะครับก็เป็นเพจในเครือของ Main Stand ที่เน้นเรื่องราวของฟุตบอลไทยเป็นหลักนะครับถือว่าเปิดตัวค่อนข้างที่จะฮือฮานะครับเราเปิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมก็ข่าวเราเป็นที่แรกนะครับเรื่องของรีซอร์ประกาศตัวชิงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
อ่า
โอ้โหตูมเลยนะฮะ
ลิสเยอะมากเห็นเขาบอก
reach เยอะมากล่อไปเป็นแสน
อ่า
นะครับหลังจากนั้นเราก็นำเสนอในรูปแบบของบอลไทยสแตนนะครับเน้นประเด็นที่ลึกนะครับประเด็นที่เรื่องจริงข่าวที่มโนข่าวที่ลือกันไปไม่มีที่มาที่ไปเราไม่นำเสนอนะครับ
อืม ครับ
เราจะนำเสนอข่าวที่ลึกจริงแล้วก็แตกต่าง
ครับ
นะครับสิ่งที่ผ่านมาเรามีทั้งข่าวรายวันข่าวอัปเดตมีเรื่องของบทความใน Point of View นะครับซึ่งผมเองจอนเอง
ครับ
ก็จะมาเขียนมุมมองของตัวเองในในในเรื่องของวงการฟุตบอลในแง่มุมต่างๆนะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวอีกทีกับบอลไทยแฟนนะ
ครับ อ่า
ส่วนปีหน้านะครับปีหน้าฟ้าใหม่ปีใหม่นี้เลยแหละนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยวิดีโอคอนเทนต์ก็รู้สึกว่าจะมีอะไรเยอะขึ้นเยอะเลย
เราก็จะมีมุมอื่นๆครับอาจจะมีการ collab กับทางอินฟลูเอนเซอร์ฟุตบอลไทยต่างๆเอามานั่งคุยกันฮะคือ
ครับ
Main Stand เนี่ยเราไม่ได้อยากจะแข่งขันเราอยากที่จะเป็นเพื่อนกับทุกคนนะแล้วก็เราอาจจะไปเยี่ยมเยียนสนามที่อยู่ใกล้บ้านคุณก็ได้อาจจะได้เจอพวกเรานะครับในสนามนั้นๆ
ครับ อืม เพราะฉะนั้นทั้งปีนี่ติดตามได้เลยนะครับในส่วนของวิดีโอคอนเทนต์ที่เขาเขาวางคอนเทนต์ไว้เยอะแยะมากมายนะครับในส่วนของบอลไทยสแตนเองก็เราจะเพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นนะฮะได้รับไฟเขียวมาเรียบร้อยแล้วด้วยสไตล์ของผมเองนะครับจะวิเคราะห์แบบจัดเต็มนะครับวิพากษ์ในทุกเรื่องราวนะครับทุกมุมดีก็คือดีอย่างที่บอกเลยครับมาติดตามบอลไทยสแตนคุณอาจจะไม่ใช่แฟนฟุตบอลไทยแต่คุณจะอยากรู้เรื่องอยากจะสัมผัสกับฟุตบอลไทยมากขึ้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นปีหน้าฝากไว้เลยทั้งในส่วนของวิดีโอคอนเทนต์ทั้งบอลไทยสแตนอยากจะเห็นคอนเทนต์แบบไหนอยากให้เราเพิ่มเติมอะไรคอมเมนต์เข้ามาเลยนะจอนะ
อ่าคอมเมนต์กันมาได้
นะครับ
นะครับ
เอาปิดท้าย สวัสดีปีใหม่กันหน่อย
ครับผมยังไงก็กำลังจะเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม นะครับก็เป็นหนึ่งในตัวแทนนะครับของทีมฝั่งบอลไทยของ Main Stand นะครับแล้วก็บอลไทยสแตนด้วยนะครับยังไงก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับแฟนรายการแล้วก็แฟนของ Main Stand ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook YouTube หรือว่า TikTok นะครับทุกคนคือหนึ่งใน Family หนึ่งในครอบครัวของ Main Stand นะครับเราจะพยายามเสิร์ฟทุกอย่างนะครับตามความสามารถของเรานะครับเพื่อแฟนรายการทุกคนครับผม
ครับ ครับอ่ะส่วนผมก็อวยพรง่ายๆเลยครับ อย่าเจ็บ อย่าจนแล้วก็อย่าช่วยนะครับอวยพรกับวงการฟุตบอลไทยด้วยอย่าเจ็บนะฮะ มีเรื่องชมเยอะๆนะครับ อย่าจนให้มีเงินเข้ามามากๆ
ครับ
แล้วก็บริหารงานอย่าช่วยนะครับ เราจะได้
ครับ
ให้กำลังใจกันเยอะๆเนาะเอ้าสวัสดีปีใหม่จอนแล้วเจอกันตลอดทั้งปีกับ
อ่า
Main Stand และบอลไทยสแตนด์สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ